กับผู้เป็นป้อเป็นแม่ ในโอกาสวันนี้ก็ขอให้ผู้เป็นป้อเป็นแม่ เป็นแม่นม ได้ อดโทษอโหสิกรรม และก็อำนวยพร ให้กับลูกทั้งสองได้อยู่ดีมีสุข สืบต่อไปวันไปหน้า ถ้าบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นครับ จากนี้ บ่าวสาวหันหน้ามาทางผู้มีเกียรติ เพื่อที่จะได้สวมแหวนแต่งงาน เอาพานนั้นมาไว้ตรงหน้า ขยับไปใกล้ๆ พ่อกับแม่ก็ได้ ไปใกล้ๆ ช่างภาพบันทึกภาพเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอแม่รูปหนึ่ง
ขอแม่หนึ่งกำ เดี๋ยว
ไม่ใช่เรานะ นี่เป็นไร เราไม่ต้องถอด
ภาษาลูกแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3 ใส่แมสเนาะ
กำเดียวน่าจะเดี๋ยวช่วยใส่ต่อค่ะ
กั้นหายใจด้วยนะคะ กั้นหายใจด้วยค่ะ
ดูกล้องนี่ ดูกล้องน้อง น้องรักนี่ ค่ะ ใช่ไหมคะ
งั้นขออนุญาต เดี๋ยวสวมแหวนอะไรเสร็จแล้วค่อยใส่ได้ไหมครับ
เดี๋ยวสวมแหวนก็ใส่ จากนี้ขยับพานนั้นออกมาหน่อย
ได้ไหม
เอาที่วงกลมข้างในก็ได้ จากนี้เจ้าสาว
หันหน้าเข้าหากันลูก
หันหน้าเข้าหาเจ้าบ่าว ขยับเข้าใกล้ๆ ลูกบ่าวขยับเข้ามาหน่อย อย่าไปกลัวด้วยกัน
ลูกคุณเอาหัวกัน
จากนี้เจ้าสาวหมอบกราบลงบนตักของเจ้าบ่าว
ตอนเนี้ย อ๋อ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
ครั้งเดียวในชีวิตเด้อ
ครั้งเดียวแล้วเนอะ
จากนั้นเจ้าบ่าวหยิบแหวน
เจ้าบ่าวก่อน
สวม
อันแบบไหว้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ
หยิบแหวน เจ้าสาวส่งมือเบื้องซ้าย เอานิ้วนางเบื้องซ้ายเข้ามาหื้อกับเจ้าบ่าวก่อน
อย่าเพิ่งสวมสุดนะครับ อย่าเพิ่งสวมสุดนะครับ
เจ้าบ่าว เจ้าสาวเอามือนี้โชว์ โชว์ไปทางพุ้นก่อน เพื่อบันทึกภาพเนาะ เนี่ย ความปลื้มปิติใจ๋ของแม่น้ำต๋าบ่ตก ย้อนเป๋นดีใจ๋ได้หันลูก ได้ออกเหย้าครองเรือน เอา มีอย่างไร มีแหวนอย่างเดียวกั๋น มีสร้อยด้วยก่อ
เดี๋ยวแม่จะสวมค่ะ
จากนี้ก็
เอาแหวนให้เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว เจ้าสาวสวมแหวนให้กับเจ้าบ่าว จากก๋านสวมแหวนแต่งงาน ตี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้สวมหื้อกั๋นเพื่อเป๋นสัญญาใจ๋ว่าจากนี้ไปนั้นเฮาจะได้ครองรักกั๋นจวบจ๋นตลอดกาลนาน จากนี้หันหน้าเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ ตะกี้นี่เฮาประทับใจ๋ตั้งแต่ตะกี้ละ ตั้งแต่สวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตา ลูกบ่าวจะแต่งงาน ผู้เป๋นป้อก็ยังเอาได้สายสิญจน์คล้องหื้อกับหัวลูกบ่าว อันนี้ก็เป๋นความเป๋นป้อเนาะ ถึงแม้ว่าลูกจะเติบใหญ่มากใด แต่ในสายต๋าของป้อนั้น ลูกก็คือยังเป๋นละอ่อนอยู่เสมอ ป้อก็ยังดูแลฮักษา ห่วงใยใส่ใจ๋ดูแลตลอด จากนี้ป้อตางฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะเอาสร้อยฮับขวัญลูกสาว ไม่ใช่ลูกสะใภ้นะ เป๋นลูกสาว แม่ก็จะเอาสร้อยแขนฮับขวัญลูกสาวเข้าบ้าน จากนี้คุณแม่สิริประภา สิริสมบูรณ์ ก็จะเอาสิริบุญ จะเอาสร้อยพร้อมพระเลี่ยมทอง ทับเอาลูกบ่าว
กราบตี้ตักก็ได้ลูก
กราบ อันนี้เฮาทั้งสองคนกราบลงบนตักก็ได้ บนตี๋นของป้อของแม่ก็ได้ กราบพร้อมๆ กั๋น
ต้องขึ้นสองคนนะ
เพื่อหื้อภาพงดงาม เอาพานหั้นออกไปก่อน เอาพานหั้นออกก่อน แล้วก็คราวนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมากราบตักคุณป้อ เริ่ม
หมดประโยชน์
มากราบตักป้อ ตักแม่ ตักคุณแม่ แล้วก็แม่นม พร้อมๆ กั๋น ทีละคน ทีละคน ป้อก็อวยพร ครับ หลังจากตี้เจ้าบ่าว